ถึงร้านนมแล้วนะ อิอิ
คือ คริจะกินอะไรดีนะ
อย่าลืมมากดไลค์ให้ฉันนะ
แน่นอนตุกกี้นี่ไลค์แล้ว
เอ่อรับอะไรดีครับ
เอาขนมสองนมสองค่ะ
นมสองนมสอง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สักครู่นะครับ
เอานมช็อกโกแลตนะคะ
ครับผม
สั่งนมกับขนมแล้วนะรีบมานะอิอิอุอุคลุกคลิก
เดี๋ยวไม่กดไลค์นะ
อุ๊ย อืมหัว status นี่มันเลิศจริงนะบอยดูดู
ทำไมทำไม
การบอกรักไม่ใช่สิ่งสุดท้ายของความรัก แต่เป็นการเริ่มต้นของความรักเท่านั้นว้ายเลย จืดมากจืดมากบอยเดี๋ยวกดไลค์ก่อนเลย พีค
หืม
ไม่อัปเดตไม่อัพรูปไม่อัพอะไรเลยนะ
ก็อยากจะอัพนะแต่กลัวไม่คมเดี๋ยวไม่มีคนมากดไลค์
ลองขึ้นสิแค่จะขึ้นคำว่าคลุกคลิกฉันก็ไลค์ให้เธอแล้ว
ครูครีครูคีอูอีอูอี
ไหนไหมกดไลค์เลยแค่นี้ถ้าเป็นเพื่อนกันมันก็ไลค์ให้กันได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
สั่งขนมได้แล้วนะ
ได้แล้วนะ
ปึ๊บ ทำนี้สิทำนี้ โอเค ของฉันด้วยของฉันด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวของฉันของฉัน
เดี๋ยวไปกดไลค์นะ
กดไลค์กดไลค์นะ
เมื่อกี้มีคำคมขึ้นมาในโทรศัพท์คำโกหกก็เหมือนรอยสัก
อืม
ดูข้างนอกก็สวยดี แต่ในใจ ใครถาม
ฮะ
คืออะไร
ฉันก็ ฉันก็พิมพ์ไปงั้นแหละฉันก็อยากมีคำคมกับเขาบ้างอ่ะ
มันคมอะไรมันไม่รู้เรื่อง
แต่ไม่เป็นไรนะตุ๊กกี้เดี๋ยวพี่ไปกดไลค์
ได้ ว่าได้แม่
อ้าวเป็นคนอีสานนะเนี่ย
อยู่ร้านน้ำขโม พีกอยู่กับพีกกับบอย เอาบริษัทพีกที่มันแขวออกมาคือกระต่ายแม่
ตุ๊กกี้
แม่ไม่รู้ต้องเตือนแม่นั่นละคนนั่นละเป็นอย่างคือไห้เลยนี่ไห้เฮ็ดหยังนี่มาดีๆด้วยเนี่ยคิดห้องลูกดื้อๆกันก็ไห้เฮ้ยซาไฟใหม่บ้านดื้อ เออชอบไปไหมเด้ออย่าให้
อะไรอ่ะตุ๊กกี้
อะไร
ไฟไหม้บ้านแม่อยู่คนเดียวทำไงนะอิอิ กดไลค์กดไลค์เลยกดไลค์
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าตอนนี้ไฟกำลังไหม้บ้านอยู่
เอออยู่กับแม่แม่อยู่คนเดียวเพราะว่าพ่อไปวิ่งรถโดยสาร
เอาเหรอแล้วยังจะนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ
ตุ๊กกี้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านอะไรล่ะดูดูยังไม่ตั้งแต่ขึ้นหัว status นี่ยังไม่มีคนมาไลค์ไลค์ก่อนไลค์ก่อน
ต้องไลฟ์ก่อนด้วยเหรอ
ไลค์ก่อน
บ้านไฟไหม้นะ
ตุ๊กกี้เดี๋ยวมาไลฟ์